แม่งกัดเป็นกระหนิมเลยเหี้ย
นี่ไงพี่ยอย
โอ้มาทำไมตอนนี้ หาของค้าก่อนดีกว่า
หาของครับ กูเจอแต่เจอแต่หมี
แม็กกะกรีน แหวะไอ้นั่น
อ่ะกูลืมอีกแกอ๋อ
อืม ห้าแล้วดี
ไม่ควรถือ
อ่าแค่นี้ก็มันลายกูก็ต่อแล้ว
เฮ้ย เอาอูคูเลเล่วอยได้ไหมมีใครเอาไหม
มัน เอาไปแล้วก็ได้ ยังไงมึงต้องนี่อยู่แล้ว
อ๋อ
เปิดข้างล่างแม่งเลย
กระเป๋าที่
ม่อนกูรู้มึงชอบสิ่งนี้แวดวอย
อะไร ก็ตอบว่าไม่
อุ้ยเหี้ยเจ็บชอยอ๋อ
ตามของข้างล่างแม่งแล้วกัน <laughs> เวลเวลก็งานเวล
อ่ะ
รอยเลือดเลย
แมกกาซีน
เวลเวล หมูต้องการเวล
ไปไหนละ
โอ้ยไม่ออกเงี้ย ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ไปเปิดกล่องกันดีกว่า
เฮ้ยได้แล้ว
ได้เลย ได้แล้วนะ
ขอแบบเจ็บ
มากันแล้วได้
ตู้ไหน mark ไว้ด้วยนะ
ดูกล่องของ
ๆอืม มาใหม่
ตู้ไหนจำไว้ด้วยนะ เดี๋ยวตอนจบเพื่อนเอาด้วย
มาถึง อ๋อ ไม่ตรงนี้
ไงก็ไงก็ไง
โอ้ มุดเด้งเป็นปิงปองเลย
ผ่านชีวิตหนึ่งรอบ
ที่แว่นวอยอยู่ไหนอ๋อ
<giggles> ลอยเลย
นั่นนะเวนวอย
อืมกำลังไปโจทย์ปิงไม่ได้เยอะ เฮ้ยสิครับนก นกนก ครับหมีที่ครับเห็ด
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ที่ครับเห็ด ตู้มีเห็ด โอ้ย อุ้ย อุ้ยแรงซะเหลือเกิน
เอ๊ะไม่น่ามีกล่องใหญ่ละ
ตู้สาม
อ้า
Come on
อยู่ไหนวะไม่มาเลย
จริงจริงจริง
เรียกกันทั้งหมดเลย มาโอ้ยเขียวอีกแยะเว้ย แทบจะไม่มีของกำเลย <laughs> โอ้ยของที่ไอมอนชอบนี่หว่า
อะไร
ไอลิง
ก็ดี
ประตูเนี่ย
ซื้อไม่ได้ไม่ไม่เอา
<laughs> เออไปหาของ ของโอเคเราไอ้เหี้ย ยังไม่ออก
โอ้โห บนหัว
level up ละ
ครับ วันเวลยี่สิบแล้วเวลยี่สิบหก
ประตูดวงจันทร์
จะเกิด
ไม่มี
โอ้ยเฮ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 ้ยก็แรงไป ก็แรงไป
ไปแล้ว
ก็แรงไป จะบางจะตายอย่างเดียวเลย จะตายให้ได้
อู้อู้อู้ไฟกูติดไฟอืม
อุ้ยอู้แรงจริง
จัดจัด
แม่งแรงไม่พักเลย ถ้ามาหลายตัวซะด้วย
เออ
ฮะ
เปิดตัวเลยเหรอ
เหี้ยเลือดเทียมกู
อ๋อแล้ววงข่าว
เลือดเทียมกูหายเลย
ชิบหายแล้วกูจะตาย
ไอ้ปอนไอ้ปอนมันกลาง
บนกลางอาณาเขต
ไอ้เหี้ยเลือดเทียมกูหายเลยเมื่อกี้
สว่างแบบนี้ต้อง
ออฟตาร์สัตว์ ขอทันทีเธอะพูดแต่ไม่แสบตาจริง อ้าว
อะไร
กูจะบอก
วงไซโคมิวมึงสว่างจ้ามาก ไม่ดิไอ้เคียนี่มันของไอ้ไอ้นั่นอะ ไอ้วิดฟอร์มคิลี่ เรียกอะไรเฟอร์เมสกอร์ โคตรสว่าง
จริงเฮ้ยกล่องสามกล่อง
อืมงามงามหนีไปไหน
มีอะไรวะ อู้ยตากูจะบอดไอ้บัดซบ
กูยังไม่เห็นตัวเองเป็นอะไร
มึงไม่เห็นแต่คนอื่นเห็นไงเชี่ย
เฟอร์เมสกอร์มึงโหดมากอะไอ้เหี้ยอย่างกว้าง
โอ้แสบตาชิบหาย
ของอันไหนอ่ะเขาหรือไอ้ หลัง
ขาว ขาว วงบอสอะ ไปเถอะ ไปเถอะไปไปกดบอสเถอะ
ย่อยของเลยเอ้ยก่อนย่อยสู้บอสก่อนดีกว่า
เพิ่มสกอร์มึง
เออ
เดี๋ยวไปย่อยเอาที่นี่ทีว่า
อยู่ไหนวะ จะย่อยเอาของบอสออกเลย
ย่อยเอาหมี
ย่อยเอา เฮ้ยติดด้วย ไหนวะบอสอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ
มีข้างใต้มีคนลงยังวะ
ดีแล้ว
มีแล้ววะแม่ง เก็บทุกรายละเอียดจริงๆคนนี้เอ้ยกูจำได้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไง
เออ วิ่งวนทำไมวะกู วิ่งวนไปวงกลม
ยืนคิวยืนคิวรอดีพีเอสมา
ดี พี เอส เทียระ โอ้โหตัวนี้ ดี พี เอส ไม่ได้ ปาระเบิดใส่กู
อืมจริงอย่าปาระเบิดไกล
ยัดปาดูดแล แล้วล่าสุด
นี่ดูดแล้วกูไปแล้ว
เฉยเลยเฉยเลยเฉยเลยตาย อีกตัว เอาถูกอีกแล้ว
ดูดแล้วดูดแล้ว
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ยตายเอ้ย
โอ้ยตาย
มันดูดแรงมาก เฮ้ยขอหายนะ
มีเปล่า
อุ้ย
เฮ้ยอ้า
มี
เปิดตัวตายไปแล้ว
โอ้
อ้าวจะตาย
อืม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 
เงิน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 ทั้งนั้น
วิ่งวิ่ง
วิ่งเลย
ต้องเรียกว่ามุ่งก่อน
มีทุกอย่าง
อืมอันนก
กล่องไหนวะอาม
นั่นนะเมื่อกี้ อันนี้กูก็เอ้ย
ไหนวะ
อันนี้ไม่มี magazine
ไม่มีมีกุญแจ
magazine
มีหมดแล้ว เฮ้ย magazine เก็บเลย
ของรอดชีวิตกัน
มีกล่องตรงนี้ด้วยนะ เจอของกดปะไม่มีเลยปะ
ไม่มีนะของกดมันจะไม่ปรากฏหรือเปล่า ตรงนี้ถ้ากูจำไม่ผิดมันอยู่แถวนี้ปะวะ มีหมดเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงที่แบบเขาเรียกอะไรนะเจ็บแล้วได้ตังค์อ่ะ
มีคนมีแล้วเหรอ
อามมีแล้วไง
กูก็นึก
ไหน มานะกล่องนี้
นั่นนะที่ที่ mark ไว้เออนั่นแหละตรงนี้ได้ครับ ก็มีหมดเลยอ่ะทุกอย่างเลยตอนเนี้ย แม่ง เอาไปของไปย่อยก็ได้วะกู ตาหน้าอาจจะได้นี่ใช้
มาย่อยหน่อย
นี่หนึ่งละ ออกไป ที่นี่หนึ่งออกไป
ครับ
แล้วก็ นี่อีกหนึ่งออกไป ครับ แล้วก็กูก็ต้องไปสำรวจไป
อืม
โอ้สแต็กเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย ของเขียวของเขียว
ถ้ากดย่อยตอนนี้แล้วไปเจอของที่เหมือนกันยังหยิบไม่ได้นะ ยังนับว่ายังมีอยู่
โล มอง เฮ้ยอันนี้เข็มยังไม่มี ครับ
เอาเลยกับปั๊มเนื้อนั่นแหละ
ไปยัง
ตรงนี้มีใครมายังกล่องพยาบาล
ของไอ้วันนี้
กูก็ลืมย่อยไอ้เหี้ยนี่ออก
เพิ่มเป็นสกอร์มึงยังเปิดอยู่อีกอะโคตรเสียบตา
กูก็ลืมย่อยไอ้เหี้ยนั่นออกโอ้ย ลืมย่อยไอ้ ไอ้
แสงจ้าอย่างนี้ต้องทำไงครับ
อีเลเตอร์
แป้นออฟตัด
<laughs>
แต่กูไม่ได้กล่าวเพราะทองตัวเองเนี่ยกูกราบกูกราบนานแล้ว
จะใส่โค้ดอะ หาช่องอื่นช่องนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีครับ
อืม
ใส่โค้ดแปลงไอ้สร้างโค้ดก็ไอ้นี่แม่ง
เดี๋ยวก็ไปโค้ดเขาอื่นด้วยเลย